สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดู ตึกอาคารพาณิชย์ นี่ เส้นนี้เลยให้ลูกค้าดู นี่ ตรงไปนู่นคือ ไป เซ็นทรัล ทางนี้ไป สนามบินนะคะ เรามาดูตึกนี้เลยนี่ เรามาดูนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างใน 2 คูหานะคะ 1 2 หน้ากว้าง 8 เมตรเลย ลึก 25 เมตร ราคาโอเค ราคาโอเค เจ้าของตั้งไว้ที่ 16 ล้าน เดี๋ยวเรามาดูสเปซกันก่อน นี่คือสเปซด้านหน้า ตอนนี้มีคนเช่าอยู่ จะให้ดูว่า กว้างไหม ที่เยอะมากเลยนะคะ ตรงข้างหลังเป็นห้องเก็บของ เรามองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ดีกว่า เดินมาทางนี้ ใหญ่ไหม เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง ลูกค้าพาไปดูข้างหลัง ตรงนี้ขึ้นไปชั้น2ค่ะ มีห้องน้ำตรงนี้นิดนึง สภาพโอเคนะคะ ทำใหม่นิดเดียวแค่นั้นเองเสร็จ อันนี้คือต่อเติมมานี้ของใหม่เลย ที่เยอะมาก ลงทุนไว้ เปิดอะไรก็ได้ค่ะ ราคาไม่สูงเพราะว่าติดถนนใหญ่เลย เดี๋ยวเราขึ้นกระไดไปดูชั้น2นะคะ นี่ เห็นกันลึกๆไปเลยว่าข้างในมันเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูชั้น3 เดี๋ยวเราดูห้องนี้ก่อน นี่ อันนี้เป็นห้องเก็บของอีกห้องหนึ่ง ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบน นี่ ให้ดูสเปซ แสงแดดเข้าดีนะคะตรงเนี้ย นี่ไม่ได้เปิดไฟเลยก็ไม่มืด เราขึ้นไปอีกทีหนึ่ง เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง กระไดก็ไม่ชันมากค่ะ ห้องนี้ เราสามารถจะเป็น meeting room ได้ เหมือนสตูดิโอเลยอะห้องเนี้ย หรือว่าเปิดสอนหนังสืออะไรก็ได้ เพราะว่าห้องค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราจะให้ดูสเปซห้องนี้นิดนึง ใหญ่ไหม ซ่อมไม่เยอะนะคะลูกค้า คือเพดานอะไรก็ยังดีหมดอ่ะ เนี่ย ห้องเนี้ย เดี๋ยว <coughs> อ่ะให้ดูห้องนี้นิดนึง ตรงนั้นมันจะมีห้องน้ำอีกห้องนึงตรงนั้นนะคะ เนี่ยเพดานโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง ด้านนี้ก็มีห้องน้ำอีก เหล็กดัดก็ยังดีอยู่ให้ลูกค้าดู เราขึ้นไปข้างบนนะ ตรงนี้มีประตูกันขโมยนิดนึงเห็นไหมคะ ประตูเหล็กดัดกันขโมย เดี๋ยวให้ดูชั้นนี้ก่อน นี่ กว้างไหมคะ ชั้นนี้เราต้องทำฝ้านิดเดียว ไม่เยอะ เพราะว่าสีอะถ้าให้ลูกค้าดูอันนี้ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องทาใหม่แล้วอะ นี่ ตรงนี้มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอีก มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอีก เดี๋ยวเราเดินกลับมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูข้างบนอีกนิดนึง ให้ลูกค้าดูข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะ โอ้ย นี่ดาดฟ้าถึงแล้ว เห็นไหม อันเนี้ยล็อกดาดฟ้าจะยาวกว่าอันอื่นเลย เดี๋ยวให้ดูบ้านอื่น บ้านอื่นมันจะสั้นกว่านี้ แต่อันเนี้ยยาวสุดแล้ว เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ขึ้นมาได้สองทางเห็นไหมคะ แล้วตรงเนี้ยคือทำหลังคาใหม่เรียบร้อยเนี่ยคือของใหม่เลย คือใช้การได้เลย เดี๋ยวให้ดูวิวนิดนึง ตรงนี้วิวสวยนะ ให้ดูวิวก่อน สวยไหมคะ 16 ล้านนะคะเนี้ย 16 ล้าน ดูด้านหน้าเหมือนเล็กแต่ข้างในคือใหญ่มากให้ลูกค้าดู ถ้าสนใจโทรมาบอกแค่นะ ขอบคุณมากเลยค่ะ